โอ้โห นั่นแหละเหมือนเหมือนที่ไปนั่นเลยน่ะบีชอบนั่งลูกบอล โอ้โหนโมเลย ไม่ใช่ไปหาป้าเขานะลูกเล่นลูกบอลเนาะโอ้ยเสียวแปะ <laughs> บี ใครมาหน่อยนะ ไม่เขาจะไปเอาของขวัญไปโชว์แม่เขาหรือเปล่า เหมือนเขาจะเอาของขวัญไปโชว์แม่เขาหรือเปล่า
ของขวัญเดียว
ตัวด โอ้โหโอ้โหดึงดึงดึง
ต้นไม้ก่อนเที่ยวมาดูต้นไม้
อืมวันเกิดโอลิฟไง
แกะยัง อันนี้ของพี่เวล
ใครห่อเนี่ย
อันนี้ของไว้หมดเลยเดี๋ยวเดี๋ยวดูหน้าตา
ตอนนั้นที่สุดอยากจะรู้
ของพ่อ
ของพ่อ
ครับไปเอาของขวัญทำมาเด้อ
เออ
พี่ทัศน์ดูนี่นะดูหน้า
โอ้โห
โดเรมอน
โดเรมอน บี